ขณะนี้เวลาห้าทุ่มแล้ว ยังบ่ทันได้หลับได้นอนอยู่ครับ ยังอยู่นำงัวอยู่ครับห้าทุ่มแล้วก็เลยยังบ่ทันได้นอนอยู่ห้าทุ่มอยู่ถึงเที่ยงคืนแล้วครับตอนนี้ เบิ่งงัวครับมาเป่างัวงัวกำลังสิคลอดลูก คลอดครับ เลียแม่กำลังเลียอยู่ครับตอนนี้ กำลังเริ่มแห้งแล้วครับ คลอดประมาณห้าทุ่ม เวลาห้าทุ่มครับ แม่กำลังเริ่มเลียครับ นี่ในตัวผู้ครับ สองตัวแล้วครับ ตอนนี้แม่กำลังเลียอยู่ครับยังบ่ทันลุกกินนมเลยอยู่ ครับแม่เพิ่น แม่ที่ผมต้อง คลิปไปเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ ครับเมื่อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้ากันยา ลุกยืนได้แล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆครับ มาหน่อยเขากำลังลุกขึ้นยืนได้แล้วครับกำลังเริ่มที่กินนมครับ เริ่มทรงตัวได้แล้ว ได้กินนมไปแล้วเที่ยนึงครับไม่ได้กินหลายปานใดเพราะว่ายืนมาท่านได้แข็งแรงปานใด ยืนมาท่านแข็งก็เลยกินมาได้หลายครับ เอาเอาเอาล้มแล้ว เอาเอาเอาโอ้ ลุกไหมลุกลุกไหม ลุกลุกลุกเก่งเก่งลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นกินนมอีกเลย นะครับ หัวนมใหญ่ขึ้นจนลูกดูดบ่ได้ต้องจับใส่ปากให้ ต้องซอยเหลียเขาซะก่อนครับเบื้องต้นครับซอยเหลีย ซอยหัวหน่อยครับ ซอยให้ดูดนมครับเพราะว่าหัวนมใหญ่เกินไปครับดูดเองไม่ได้ครับต้องจับใส่ปากให้ยังไง นะครับจับใส่ปากให้ดูดซะก่อนครับ ให้เขาแข็งแรงแล้วก่อนเขาซอยเหลียตัวเองตอนนี้เขาก็ซอยเหลียเขาไปก่อนครับ